สวัสดีครับ FC ที่น่ารักทุกท่านนะฮะล่าสุดนะฮะตอนนี้รถพี่หนึ่งพี่เม์เข้ามาแล้วนะครับโอ้นะฮะนนลนะฮะเข้ามาที่บ้านแล้วนะฮะมาตรวจงานหลังจากเมื่อคืนนี้การติดตั้งการย้ายเคลื่อนย้ายบ้านนะนอกดาวสองหลังนะ เสร็จเรียบร้อยนะเมื่อคืนอยู่ดึกกันหลายคนในะีบซีนะอันนี้ก็มาแล้วนะอากาศก็ร้อนอบอ้าวนะครับซีช่วงนี้ตอนนี้ยังไม่ลงจากรถนะครับ โจ้ไปรอแล้วนะตอนนี้โจ้นี่สายจอบนะฮะพี่หน่งลงมาแล้วนะะก็ไปอัปเดตบ้านนะ ไปตรวจงานทีมงานช่างนะครับวันนี้ก็เมื่อเช้ารู้สึกไปส่องดูเป็นการฉาบด้านในนะครับ f อซฉาบผนังปูนด้านในนะครับก็กำลังสวยเลยนะครับเดี๋ยวให้รอทีมช่างเขาพักไม่รู้เขาจะพักเที่ยงกันตอนไหนนะเดี๋ยวเราค่อยไปเช็คพักแล้วบอกครับอ๋อไปกินข้าวมาแล้วเ็ปูนแล้วแล้วปาดปูนแล้วแล้วกป๋าเน้าแล้วมาปั้นแล้วก็มาปั<อ>้นต่อนะครับ

นบรรยากาศนะสวยเลยบ้านคอนเทนเนอร์พี่หนิงพี่เมนะครับโอ้ยโรยยโยยยโยยโยโรถโยยยยันโย้ยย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 ้ยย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 อยยคยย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  ถ้าชนกอกล้วยเข้าไปนี่มีมีปัญหานี่มันจะเกินแน่ๆมันจะเกินนะฮะอือมันจะเกินคะฮะนี่โอ้โหมีซอสเด็ดด้วยโอ้โหพอดีว่าเปิดไปเปิดไหมกับตันโหลูมา อะไรของมนุษยนเนี่ยก็เลยไปดูโอ้มียันรอยด้วยอืใช่เราก็เลยเอ๊ะเราก็เหมือนจะมีดูดิดหน่อยนะโอ้โหมันงัดไม้เด็ดออกมาไม่รู้คนดูเท่าไหร่แล้วตอนนี้น,นี่เอีดูเอาตอนนี้เขากำลังเล่นคลิปเก่าๆกันนะครับเอาคลิปเก่าๆมาเล่นกันตั้งแต่น้องปอน้องก้าวพาทํานี้เอาแบบคลิปเก่าๆมาปล่อยสงสัยเราต้องไปคนคลิปแล้ว เราจะมีสริปไม่ไอยของเขานะฮะู้ดูไปเยอะเท่าไห่ไนซูรกันเลยนูะโอเขาจะมีช็อตเด็ดกันใน FC อาเรื่อยๆดูทีุ่าไรง้ๆอใครไม่ fc ถ้ามีคลิปเก่าๆเดี๋ยวเราจะไปหามาปล่อยใน fc นะนั่งอยู่บ้านเราก็ได้อยู่นะ,าาะมีเยอะไหมละกลิ่นสมก่อนเข้าวในช่องเสร็จแ้ออืมไอ้แกมันเสร็จไปแล้วเริ่มถูกเสร็จไปเฉยอืมยันได้ข้าวน้ำเกลือฮะเนาะไงยังายคือการเบิร์ตคุก้อนอืมไมอยากตายตายก่ได้ยังไงยังไงหรือซากอไปคือการอืมยังไม่พร้อมที่จะนอนมาแล้ัดอีกช็อค <c oughs> ลิปห <c oughs> น,นึง่นนงครับท่าน ดูติดสักหน่อยนะ hmm. อืมจะลืมลบอันเก่าออกละครับตันสวัสดีเอฟซีทุกท่านนะครับมาดูกันต่อเลยนะครับกับช่องอดีสรนนะฮะตอนนี้เกิดอะไรขึ้นที่บ้านพิชิตนะะไปดูกันครับนายยินข่าวว่าสถานการณ์ตึงเครียดน้องปอนตอนนี้มาแล้วนะ,อ,นอ,ะอืขี้เกียจเอาลงจากรถ รถยังอยู่ท้ายรถเลยนะฮะ FC ยังไม่เอาลงมาอย่าบอกนะว่าได้แปดนาทีแล้วโอ้ล,ล่าสุดชุมชน ยูทูบเบอร์ก็เริ่มเป็นชุมชนใหญ่ขึ้นใหญ่ขึ้นเรื่อยๆในเอฟซีมาอัปเดตบ้านกันต่อเลยโอ้ อู้หูขออนุญาตเข้าบ้านนะฮะเจ้าของบ้านนะฮะอยู่กับพี่หน่งพี่เมย์อยู่อ่าสุดทีมช่างดูครับดู

หลังการเคลื่อนย้ายเนี่ย fc รู้สึกว่าจะต้องได้เปลี่ยนเหล็กเนาะเพราะว่าเหล็กมันบิดเยอะนะครับเอ้ยพิชิตจ้าของบ้านไม่อยู่แล้วเหรอ้ิขงอง,งไปซื้อของอเนาะ